อุ้ยนั่นแหละสวยแต่จ่ายน้อยเกิน เคด้วยครับผมคนดู โอ้ย A ถ้ามี A กับ J นะน่าจะแบบดีเลยอ่ะคนดู ยังไงครับ โอ้โห โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่เกมสาวถ้ำนั่นเองนะครับผมนะฮะก็มาดูนะครับผมทุน100 บาทของเราจะรอดหรือเปล่านะครับผม ลุย let's go แล้วก็นะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม มา เฮ้ยเอาดี ชิวไปก่อนแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม นั่นแหละครับ ไหลอีกครับสวยคนดู อุ้ย scatter 2ตัว Q Q ไม่มานะฮะบอกไป4 บาท Y 1ตัว ยังไงครับ อุ้ย10แถว3ไม่มี อุ้ยนั่นแหละสวยแต่จ่ายน้อยเกิน เคด้วยครับผมคนดู โอ้ย A ถ้ามี A กับ J นะน่าจะแบบดีเลยอ่ะคนดู ยังไงครับ โอ้โห น้ำเงินเข้าครับผม K K ขอ K K แถวแรกK แถวแรกนั่นแหละครับ โอ้ยไหลยาว โอ้ยวายทั้ง2ตัวนะฮะกำไรมา31 บาท โอเคถือว่าพลิกกลับมาแบบคืนทุนนะได้กำไรมาด้วย31 บาท เคด้วยครับท่านผู้ชม เอมาโอ้โหหวานเจี๊ยบโมเยล นั่นแหละครับ scatter 3ตัวครับท่านผู้ชมวันโหมดครับผม ก็มาดิ1ตัวมาอุ้ยวายมา ขอ scatter scatter อย่างเดียวเลยตัวเดียว scatter ไม่ลงแต่ได้ลุ้นต่อ เอายังไง มาไหมท่านผู้ชม ยังไหลอยู่โอ้โหกว่าจะเข้าก็ลุ้นนานอยู่เหมือนกันนะ ขอได้ไหม ไม่ลงนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม free game นะฮะโอ้โหพลาดจัด เลยคนดูนะฮะ bet 10ไปเลยนี่ครับผมวัดดวงนะฮะ อุ้ยหน้าทอง ตัวเคมา เฮ้ย เคมา มาสิอุ้ยอุ้ย2,800ช่า อู้ ช็อตนี้ โคตรงาม โอ้โหรู้เรื่องไปดีนะครับ 3,160 บาทนะรางวัล super mega นี่ครับผมท่านผู้ชม ยังไงอ้าวฟรีเกมก็มาอีกนะครับผมท่านผู้ชม มันต้องอย่างนั้นแหละนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม มา โอเคนะครับผม72แล้ว ขอน้ำเงินแถวแรกได้ไหม ไม่เข้านะครับผมเปิดแรกที่สวย100 กว่าบาท วัดใจไปเลยคนดู อุ้ยหน้าทองว้าว 1,600เย็กเค ช็อตนี้หวานเจี๊ยบยกโปยเลย โคตรสวย 1,680 บาท เหลือ6ฟรีนะครับผม มาดีมาดีมาดีคูณ16ไปแล้วด้วยเคด้วยสวย ยังไงเขียว อุ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมฟรีในฟรีหรือเปล่า ขออีกตัวไป scatter ยาฮูไม่เข้านี่ครับผมแต่ได้ลุ้นนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะยังไง3ช่องเฟี้ยวได้นี่ครับผมไม่ลงนะครับผมเสียดายอยู่เหมือนกันนะ มา1ฟรี1ฟรีสุดท้ายครับท่านผู้ชมนะฮะ มาปิดท้ายคอสวยๆมา สวยไหลไปคนดู โอเคปิดท้ายไป171 บาทนะครับผมได้มาทั้งหมดก็ 2,182 บาทนะครับผมคนดูนะฮะก็วันนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับทุนมาแค่100 บาทสาวทำแจกมาประมาณ เท่าไหร่ อุ้ย 5,400 เลยนะก็ถือว่าเยอะนะครับผมก็ครึ่งหมื่นนะคนดูนะคุ้มแล้วนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปนะฮะแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ